One, two, three, come on!
เปิดคลิปมาก็เปลี่ยนเสื้อไป2ตัวแล้วครับ กิจกรรมที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือขับโกคาร์ท เส้นทางการมานะครับ พิมพ์ตาม Google Map ตามนี้ได้เลย ระยะทาง 10 กิโลครับ จากคลองแหน่ะถึงแล้วแป๊บเดียว เลี้ยวรถเข้ามาเลยครับ songkhla speedway ถึงแล้วก็กินกันก่อนครับ ทั้งน้ำไอติม มีครบเลย แล้วก็เลือกรุ่นรถและจ่ายเงินครับ ที่นี่มีรถให้เลือก 3 รุ่น มีเครื่องเล็ก เครื่องใหญ่ แล้วก็แบบคู่ครับ ส่วนเราเลือกแบบใหญ่ครับ อยากซิ่ง จริงๆ เครื่องเล็กก็แรงนะครับ หลังจากที่จ่ายเงินแล้วเราก็มานั่งดูรถในสนามเพลินๆครับ ลมพัดเรื่อยๆ วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ รอคิวแค่แป๊บเดียวเองครับ
A few moments later.
ตื่นเต้นมาก ถึงคิวแล้วครับ อันนี้พี่สตาฟเขาบอกให้ไปเลยครับ แต่เราไม่ได้ยิน เราก็ออกตัวก่อนคนอื่น แล้วก็ขับชิวๆก่อนครับ ครั้งแรก แล้วก็สักพักก็เร่งเครื่องครับ เครื่องสั่นแบบแรงจัดเลย ขับทางตรงได้นิดนึงก็ต้องเบรกครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีโค้ง ด้วยความที่เราถือกล้องด้วยก็แหกโค้งเป็นที่เรียบร้อยครับ
แหกโค้งเหรอ ขับช้าๆแบบพี่สิน้อง ไปก่อนนะ <laughs>
ผู้หญิงขับโกคาร์ทก็เท่อย่างที่เห็นเลยครับ เท่จุกๆไปเลย เป็นยังไงบ้างครับกับการขับโกคาร์ทครั้งแรก
สนุกดีค่ะ
พอถ่ายรูปเสร็จก็เอาหมวกไปเก็บครับ ที่ชั้นวาง สนามสวยมากครับ แต่ว่ามุมนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย วางไม่ได้ครับ ลูกมันใหญ่เกิน ทีนี้ก็ต้องจัดใหม่อีก <laughs> เอาลูกเล็กไว้ด้านล่างก่อนครับ จัดให้สวยงาม เอาอีกใบมาเก็บด้วย ตรงนี้เป็นทางรถนะครับ ระวังด้วย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการขับโกคาร์ท สนุกที่สำคัญเลยคือได้เปิดประสบการณ์ใหม่ครับ ความรู้สึกนี้มันดีจริงๆครับ ได้ทำอะไรใหม่ๆ พี่ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ วันหลังพามาอีกนะ
ตรงนี้ก็มีเซเว่นแล้วก็ของกินขายเยอะแยะเลยครับ ซื้อไปกินที่แหลมโพ พอถึงแหลมโพก็กินเสร็จอย่างไวนะครับ